สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำการติดตั้ง Node JS นะครับ Node JS คืออะไรนะครับ Node JS จะเป็น Open Source นะครับ หรือว่า Cross Platform JavaScript Runtime Environment นะครับ ที่จะรัน JavaScript Code นะครับ ข้างนอกเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ มีวิธีการติดตั้งอย่างไร เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องทำการไปดาวน์โหลด Node JS มาก่อน เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เป็น Node JS ก็ได้นะครับ node วรรค js นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บนี้เลย node.js นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป นี่คือหน้าตาของเว็บ Node นะครับ จากนั้นนะครับจะทำการดาวน์โหลดนะครับสำหรับ Windows นะครับ ก็ฝั่งซ้ายมือคือ recommend นะครับ เขาแนะนำให้ใช้เวอร์ชันนี้นะครับ ส่วนล่าสุดที่เขาพัฒนาตอนนี้ก็ไปถึงเวอร์ชัน18 นะครับ เราจะใช้เวอร์ชันที่เขาแนะนำด้านซ้ายมือก็คลิกดาวน์โหลดเลยครับ แล้วก็เลือกว่าจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ พอเราเซฟเสร็จนะครับ เราก็จะทำการติดตั้ง Node JS นะครับ ในไฟล์ที่ดาวน์โหลดลงมานะครับ ผมจะทำการคลิกติดตั้งนะครับ ด้วยการคลิกไฟล์ที่ดาวน์โหลดลงมานะครับ กด run นะครับ จากนั้นก็นะครับ Welcome to the Node.js setup นะครับ เราก็ next ได้เลยครับ จากนั้นมาตรง I accept นะครับ ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้ แล้วก็กด next ครับ แล้วก็เขาจะแจ้งว่า path นะครับ หรือว่าโปรแกรมนี้จะติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ก็ C Program Files Node นะครับ แล้วก็ next ได้เลย ส่วนนี้ก็ next ไปต่อครับ อันนี้ก็ next ไปต่อครับ แล้วกด install นะครับ แป๊บเดียวเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อย complete Node.js setup เรียบร้อยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ กด finish นะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบว่าติดตั้งในเครื่องของเราจริงหรือเปล่านะครับ เราจะเช็คยังไงนะครับ หลังจากติดตั้ง Node.js แล้วนะครับ ให้ไปที่เมนู start นะครับ แล้วไปที่ค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า command prompt นะครับ ถ้ามันขึ้นแล้วก็คลิกเอาเลย หรือถ้าไม่มีก็พิมพ์คำว่า command นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างดำๆแบบนี้แล้วก็คลิกเข้าไปนี่ครับ นี่คือหน้าตานะครับ จากนั้นให้พิมพ์ node นะครับ node นะครับ แล้วก็วรรคขีด v นะครับ v ก็ย่อมาจากเวอร์ชันนะครับ ถ้าติดตั้งแล้วมันจะต้องมี node นะครับ โชว์ขึ้นมาว่าเวอร์ชันไหนนะครับ กด enter ครับ เนี่ยคำขึ้นมาแล้วนะครับ v16.18.0 ตอนนี้แปลว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมี Node.js ใช้งานเรียบร้อยนะครับ หรืออาจจะเช็คอีกตัวหนึ่งเพิ่มก็ได้คือ npm นะครับ npm -v นะครับ มี npm ให้เราด้วยไหมมีด้วยนะครับ 8.1912 นะครับ npm ก็จะเป็นตัวไปรันแพ็กเกจของ Node.js นะครับ เวลาที่จะติดตั้งนะครับ ถ้าเรามีนะครับสองอย่างนี้ในเครื่องแล้วต่อไปก็สบายใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าใครใช้คำสั่งนี้แล้วมันไม่รัน มันอาจจะบอกว่าไม่รู้จักคำสั่งนี้นะครับ นั่นนี่ไม่มี command นี้ในคำสั่งอะไรเงี้ย เราก็อาจจะมาเช็คว่ามันได้สร้าง path ใน Windows ของเราหรือเปล่านะครับ อาจจะมาจากที่มาที่ Explorer ก็ได้นะครับ มาที่ This PC เราเนี่ยแล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก Property นะครับ เปิด Property ของ Windows ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปตรงนี้ครับ Advanced System Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ Advanced System Setting นะครับจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่ Environment Variable นะครับ ตรงนี้นะครับจากนั้นด้านล่างนะครับ System Variable นะครับ เราเลื่อนลงมาตรง Path นะฮะตรง Path เนี่ย path นะครับ path แล้วลองดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับ มาดู path ว่ามีของ Node.js ไหมนะครับ ถ้าไม่มีเราต้องพิมพ์เพิ่มนะครับ แต่ถ้ามีมันก็จะใช้งานได้นะครับนี่ครับของผมนี่นะฮะอยู่ข้างล่างสุดเลย C Program Files Node.js backslash นี่แปลว่า path เนี่ยมันจะเรียกใช้งาน Node.js ได้แล้วนะครับเนี่ยถ้าใครไม่มีตรงนี้ต้องพิมพ์เพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครมีแล้วก็จะสามารถใช้คำสั่งตัวนี้ได้แล้วนะครับ นี่คือทั้งหมดคือขั้นตอนการติดตั้ง Node.js นะครับใน Windows นะครับของผมเป็น Windows 11 นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เมื่อเรามี Node.js แล้วต่อไปเวลาจะใช้งานคำสั่งเกี่ยวกับ Node.js ก็สบายเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ